สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับ รีวิวคร่าวๆเร็วๆนะครับ ให้ดูว่า รถ ทีม เอส โอ นะครับ Rc8b4 นะครับ มันน่าสนใจยังไงนะครับ แล้วก็ ผมได้ทำการ อัปเกรดหรือใส่อะไรเพิ่มเติมลงไปนะครับ เพื่อให้มัน ถูกต้องครับตามสไตล์ของผมนะครับ ที่ผมต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรถปีล่าสุดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมี เอส โอ Rc8b สามจุดสอง นะครับ ซึ่งทีแรกเนี่ย ผมมองว่า ตัว บี โฟร์ เนี่ย มีความคล้ายกับ ตัว สามจุดสอง นะครับ แต่พอได้ลองสัมผัส ทั้งสองรุ่นนะครับ มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ผมใช้คำว่าแทบจะเป็นคันนี้เนี่ยผมว่ามันเป็น all new เลยดีกว่า บอดี้นี่ ตัดนะครับ ตัดเรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ทำสี คือ ตัว บี โฟร์ เนี่ยมันมีข้อแตกต่าง จาก สามจุดสอง เนี่ย ที่แตกต่างกันเลยนะครับ ก็จะเป็น ปีกนก หลัง ปีกนกหน้า ทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับ แล้วก็จุดยึด จุดยึด เสาหน้านะครับ กับตัว ชุดหน้าเนี่ยก็แตกต่างกันละ ด้านหลัง จุดยึดนี้ก็แตกต่างกัน นะครับ แล้วก็ลิงก์หลังซ้ายขวาเนี่ย ก็แตกต่างนะครับ ที่เห็นเลยก็คือจะเป็นเนื้อพลาสติกแตกต่างกันเลย ส่วนที่ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น ตัว Pivot Bot นะครับ Pivot หรือ Private แล้วแต่คนจะเรียก ตัวนี้ยังเหมือนเดิม เอ่อ ฮับหลัง ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันใส่แทนกันได้หรือเปล่านะ แต่ว่ามันมันมีความเหมือนเดิม Tower Choke ก็เปลี่ยน วิ่งหลัง ขาวิ่งหลังก็เปลี่ยนนะครับ เอ่อ แต่ว่า ตัวระบบเบรกกับชุดไฟ ยังเหมือนเดิม นะครับ แล้วจุดที่แตกต่างนี่ครับ ก็จะเป็นพวกลิงก์ต่างๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนอัปเกรดใหม่หมดเลย จุดที่ผม ชื่นชอบที่สุดใน ตัว บี โฟร์ นี้นะครับ ก็จะเป็น เรื่องของงานวิงหลังนะครับ จุดยึดนี่แข็งแรงมากนะครับ ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมนี่เป็นมือใหม่ เพิ่งเล่นรถมา สองยี่ห้อสามคันนะครับ ถ้าให้ผมเทียบกับ รถ Hot Body ที่ผม เล่นนะครับ ตัว บี โฟร์ เนี่ยจะมี ความ ละเอียดในการออกแบบมากกว่า เรามาเริ่มกันดีกว่าว่า มีชิ้นส่วนไหนที่ผมได้ทำการ เปลี่ยนแปลงใส่ของแต่งเข้าไปอัปเกรดเข้าไปนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะมี นี่นะครับ ค้ำ ค้ำปีกนกนะครับนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ให้กับปีกนก แล้วก็ได้ความสวยงามด้วย ทั้งด้านหน้าแล้วก็ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง แล้วก็ใส่ นี่ครับ skid plate ด้านหน้านะครับ ของแต่งก็ที่ผม บอกไปก็จะเป็นแบรนด์ T-Work นะครับ ก็เป็นแบรนด์ดังในของแต่งซิ่ง รถ หนึ่งแปด buggy นะครับ ที่ผมใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น แหวนชิมนะครับ มันจะเป็นเหมือนยูริเทนนะครับ ก็จะได้ความลื่น ลื่นกว่าของเดิมเยอะครับ เทียบกันไม่ได้เลย อันนี้ลื่นมาก แล้วก็ servo ผมก็เลือกใช้เป็นข้างหน้านะครับ servo เลี้ยวเป็นยี่ห้อ เอ จี เอฟ แรงดึง สี่สิบห้า กิโล แล้วก็เป็น brushless นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ด้านหลังเอ่อ servo ที่ใช้เบรกกับเร่งแล้วจะเป็นซาวอกนะครับ เป็นรุ่น สองสองเจ็ดสี่ ก็เป็น brushless เหมือนกัน ทีนี้มาดู ชุดไฟครับ แบตเตอรี่ด้านในนะครับ มันออกแบบมาสำหรับรถยี่ห้อนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Ready นะครับ ก็เป็นบริษัทเดียวกับ Asso เนี่ยนะครับ เป็นแบต LiPo สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ เยอะเพียงพอที่จะให้เราเล่นได้ทั้งวันนะครับ ก็ถ้ามีแรงเล่นได้ถึง สามสี่ ชั่วโมงมันก็มันก็อยู่กับเราได้ครับ ส่วนสวิตช์ไฟตัวนี้ นะครับ ผมใช้เป็นของ J Concept นะครับ เพราะว่ามันออกแบบมาให้ใส่กับจุดยึดของ Asso ได้เลย ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวนับรอบ ก็ออกแบบมาเหมือนกัน ก็จะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ ห้องเกียร์กลางนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นคาร์บอนนะครับ ก็เพิ่มเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ความสวยงามไปในตัว แล้วก็ของที่ผม ใส่เป็น เป็นของแต่งโรงงานนะครับ ก็จะมี ตัวนี้ ตัวเลี้ยวนะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย อันนี้จะเป็นของ Factory นะครับ เป็นทีม Factory ก็จะเป็นของของแต่งที่โรงงานผลิตเองนะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้ ของเดิมจะเป็นพลาสติกหมดเลย อันนี้ผมก็เป็นเปลี่ยนเป็นอลูนะครับ เป็นของทีมโรงงานเหมือนกันนะครับ หน้าตาก็จะละม้ายคล้ายกับยี่ห้อ Hot Body นะครับ แต่ Hot Body เขาแถมมาให้เลย อันนี้เราต้องอัปเกรดนะครับ ก็ผมว่าแม่งโคตรสวยเลย setting ได้หลายอย่างด้วย แล้วก็มีใส่ดามดามคาร์บอนนะครับ ตรงนี้ตรงค้ำกลาง เพราะว่าถ้ามันมีแบบอลูผมก็ใส่นะค้ำกลางตรงนี้ เพราะว่าเวลารถเราโดดเนี่ย คือรถโดดมันจะกระแทกใช่ไหมเรา สมมุติเราเล่นเนี่ย เราแทบจะลงตีนเนินกันได้ยากนะครับ ถ้าฝีมือไม่ดีจริงๆนะ คนอื่นอาจจะลงได้ แต่ผมตอนนี้ก็ยังลงตีนเนินได้ไม่ดีเท่าไหร่ มาถึงของแต่งอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบมากก็จะเป็นวิงครับ วิงหลัง เป็นยี่ห้อ Bitty Design นะครับ เป็นวิงแบบ ที่ผมเคยลองเล่นวิงนะครับ ก็จะมีวิงที่เคยลองเล่นมาทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีวิงของ Hot Body แล้วก็วิงของ T-Work แล้วก็มาเป็นวิงของ Bitty Design ตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมจับอาการของวิงตัวนี้นะ วิง Bitty Design เนี่ย ท้ายจะค่อนข้างที่จะเกาะ คือเวลาเราออกคันเร่งแรงๆเนี่ย ท้ายไม่ไม่มันไม่ค่อยสะบัด แล้วเราเวลาเลี้ยวเนี่ย รถมันจะเลี้ยวเลย ท้ายก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยวอบไม่ค่อยแบบแวบๆอะครับ ปกติถ้าเราเซ็ตรถไวๆหน่อย ท้ายก็จะแวบๆนิดนึง ก็วิงเนี่ยมันจะช่วยให้ท้ายเราเนี่ย เวลาเลี้ยวมันก็จะเกาะไปเลย รถก็จะเลี้ยวเลย แล้วก็เวลากระโดดเนี่ย ผมว่ารถมันนิ่งดี ที่ผมเลือกใช้นะ แต่ว่าถ้าต้องการรถคล่องๆผมผมผมชอบวิง Hot Body กับวิง T-Work ท้ายจะไวดี ถ้าแบบสนามที่โค้งเยอะๆนะครับ ผมว่าวิงตัวนั้นตอบโจทย์ดี แต่ถ้าเราต้องการความความชัวร์ผมว่าวิงตัวนี้ชัวร์กว่า เพราะว่ามันเกาะ แล้วก็มีสิ่งที่ผมว่าแม่งดีมากเลย แนะนำเลย ก็คือสายน้ำมันนะครับ สายน้ำมันยี่ห้อหกมิกนะครับ เป็นแบรนด์ฝรั่งเศส มันดียังไง คือแม่งโคตรทน ผมใช้มา ผมเล่นมาเนี่ย ผมยังไม่เคยสายน้ำมันขาด ทั้งซ้อมและแข่งนะ สายน้ำมันมันจะแบบแข็งเนี่ย แต่ให้ตัวแล้วก็ทนความร้อน ถ้าได้ลองสังเกตครับ พวกสายน้ำมันเดิมที่ติดรถที่ให้มาเนี่ย ใช้ไปสักพักมันก็จะ เริ่มเปื่อย เริ่มขาด นะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันอย่างเดียวก็คือ มันเป็นสีดำครับ เราก็จะไม่เห็นน้ำมันนะ เวลาเราแบบเริ่มสตาร์ทเพื่อไล่น้ำมันเข้า เข้าตัวคาบูเครื่องนะ แล้วก็สายน้ำมันยี่ห้อเนี่ย นักขับโปร ชั้นนำก็เลือกใช้นะครับ โคโอเกน เดวิดโรนาฟ็อก ไทเทสแมนนะครับ พวกนี้ก็จะใช้สายน้ำมัน สีดำอย่างนี้นะครับ โดยรวม ผมประกอบคันนี้เสร็จนะครับ ผมชอบมากครับ ชอบ ที่ชอบที่สุดนะ ก็จะเป็น ระบบเบรก ในระบบเบรกนี่ชอบมาก ออกแบบได้ดีนะครับ ชุดไฟครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับ ชุดไฟที่วาง servo ใส่แบตหรือใส่ receive พวกเนี้ย ออกแบบมาได้ดีนะครับ มี option ให้เปลี่ยนถึงสี่จุดยึดเขาดี จุดจุดยึดแข็งแรงเวลาเบรกเนี่ย มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยแบบขยับเยอะครับ ลองสังเกตครับ เบรกรถเงี้ยทุกจุด เวลาเราเบรกเนี่ยมันขยับหมดแหละ แต่ว่าผมว่า เอส โอ ทำดี ผมชอบกว่า ผมชอบกว่าของ Hot Body อันนี้คือจุดที่ผมชอบมากๆ คันนี้ยังไม่ยังไม่ได้วิ่งเลยครับ ก็ ผมประกอบเองคันนี้ แต่ว่าการ setting เนี่ยทั้งหมดหรือคำแนะนำในการ ใส่ของแต่งเนี่ย ก็ ดำเนินการโดย Go Hobby นะครับ จัดให้ได้หมดนะครับ แล้วก็เครื่องนี่ผม ใช้เป็นเครื่องซ้อมนะครับ ผมใช้เป็น Alpha Dragon สี่ นะครับ ใส่คลัตช์สี่จับ แล้วก็ modify เครื่องนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนเครื่องแข่งนี่ผมใช้เป็น ยี่ห้อ Ultimate นะครับ ก็ เป็นเครื่องสไตล์ ซิ่งเลยครับ แต่ก็ไม่ได้รุนแรงไปกว่า Dragon นะ เท่าที่ผมลองเล่นดูนะ แต่ว่าจะมีความ เนียนกว่า Dragon สี่ นะครับ ก็วันนี้ก็รีวิวให้คร่าวๆให้ฟังประมาณนี้นะ เออก็เป็น คลิปแรกเกี่ยวกับรถบังคับ ก็อาจจะงงๆนิดนึงเพราะไม่เคยทำนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะ ทำคลิปเกี่ยวกับ การแข่งขันนะครับ รถบักกี้นะ เพราะว่า ผม เพิ่งมีโอกาสได้ได้ไปแข่งนะครับ ประมาณสอง สองสนามนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่ามันสนุกดีเออมัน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 ดี แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมีทีมงานก่อนนะครับ ไปแข่งโม่โม่ซั่วๆนี่ อืมอย่าว่าแต่ติดอันดับเลยครับ ขับให้จบยังยากเลยครับ ผมบอกเลย ถ้ามีทีมงานก็ยาวๆครับ เล่นกันยาวๆ สู้สู้กันได้เต็มที่นะครับ